ค่ะท่านผู้ชมค่ะกลับสวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่านเนาะพี่น้องยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท channel นะคะ พี่น้องบ่ได้ลงห้าน้อยให้ท่านผู้ชมสองมือแล้วจังใดกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆนะคะ แอดกับบ่ค่อยเอ่อสบายกระดอนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้เดินทางมาหาคุณแมรี่พี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นนัดนะคะ เพิ่นว่าสิให้แนวทางตัวเลขของเอ่อปูนะคะ ปูหวังนะคะ พี่น้องแอดก็เลย เดินทางมาหาคุณแม่คุณแม่บามาหาโหลดตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวพี่น้องลงไปเบิ่งก่อนนะคะ ว่าแม่ลี่เพิ่นอยู่บ่เนาะค่ะเนาะคือดีแท้
จักผู้ใด
จักผู้ใดล่ะน้อโอนมาใหายน้อคุณแม่หวัดดีค่ะ
เออ ค่ะวันนี้จ้า
เอาคุณแม่นั่งเล่นแม่
เอาเอาอยู่นี่เลยนี่
เอาเอาอยู่นี่แล้วอย่าให้ลูกย่างเถอะลูกแข้งเก็บแข้งเก็บขาอยู่
บ่เก็บใส่ได้อีนางเบิ่งกันแค่ก่อนแน่โอ้ย
นี่นะ เอานี่แม่โทษด้วยแม่
อืม
พอได้พักเรื่องช่วงนี้ เอฟ ซี โทรมาตลอด
โทรมาจาก
ล่าพี่น้องผู้ใดโทรมากอะ
สุรินทร์
อื
โอ้ เอฟ ซีหลายแท้
ม
ร่องคำ
ครับ
ค่ะ
อันอำเภอเพ็ญ
โอ้
อำเภอเพ็ญ
เช่นอุดร
เอออุดร
เอาอันนี้พ่ออยู่พุ่นติพ่ออยู่อำเภอเพ็ญบ่
อยู่อ่ะ
เอาหนูไปดูอยู่ได้พ่อ
อยุธยาปาดอยุธยาบกไก่บักคักเด่นนะนะ
มันก็ติดกรุงเทพฯหั้นแหล้ว
อืม
เฮ็ดจะได้ล่ะเขาว่าจังใดล่ะ
หาดใหญ่สงขลา
โอ้จดรายละเอียดคักแท้นอ
อืมนี่แหละนี่เฮ็ดไว้
เอฟซี คือสิหลายนอโอ้เจ๊ตังเอาให้แมรี่หมดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอาให้แมรี่หมดเลย
บ่
เจ๊ตังบ่รับสาย
อยู่อยู่กรุงเทพนายนายสุชาติอยู่กรุงเทพนี่
เฮ้ยเอาซื้อพอ <laughs>
เอาชื่อพร้อมเด้ ภาคใต้ก็โทรมาเนาะ
แม่เหงา
โชคดีบ่ครับ
นครอยู่กรุงเทพ
บ่เหงาแม่นบ่
บ่บ่เหงา
ม่วนแม่นบ่
ม่วนม่วน
เบ้ ย
<laughs>
ม่วนคักแม่นบ่ เอฟซีหลายนี่ม่วนคักเนาะ
เอฟ ซี มาทักทาย <laughs>
เป็นยังไดละบานนี่คักบ่บอกเลขถึงอีกได้บ่เขาว่า
เนาะ
บอกถึงอีกได้บ่
ซื้ออีกนะแม่เนาะ
เฮ็ดจังไดล่ะฮึ
ฮะ
ได้เกินห้าร้อยพุ่นเด้อสิบอกให้
นะได้เกินห้าร้อยอันโอนไปให้ปู่เมื่อวานนี่
<laughs> ค่ะ
พันหนึ่ง
อ๋อ ไปทำบุญบอกครับ
ไปทำบุญพันหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เพิ่นเก่าลงเงินตู้อันบริจาคแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
อันกดกดเงินไป เห็นเงินบ่
อืม
เห็นแล้วพะนะ
บอกครับ
ค่ะ
อืม
<laughs> ไม่ดีไปโทรไปถามบอกครับ
โทรไปถามบ้านโอนเงินไปมันฮอดเพิ่นบ่ซั่นนี่ฮอดแล้ว
ครับ
จ้า
อืม
ใส่อันอันตู้บริจาคไว้แล้ว เงินพันว่าซั่น
ใส่ตู้เรียบร้อยบ่ครับ
ค่ะเพิ่นว่า
อืมเป็นจะได้บาทนี่แต่พัดอันนั้นก็ เอฟ ซี ก็โทรมาเป็นหยังคือโทรบอกก็ว่าเขานัดมื้อนี้ยายตังคือนั่นลงแท้เขาว่า
โอ้แม่ก็โทรไปถามเพิ่นเพิ่นก็บอกมาเลย
แน่
บ่ยากจักมื้อ
เอาเพิ่นว่าจังไดแม่เราโทรไปหาเพิ่นบ่
ค่ะ
เพิ่นว่าจังไดแม่
เพิ่นก็ว่า
ได้แล้วบ่
ได้แล้วสิบอกว่าซั่นเพิ่นก็บอกมา
บ่ หนูละย่านว่าโอ้ย <laughs> ผิดนัด เอฟ ซี ว่าซั่น
อันข้างข้างข้างล่างบอกเดี๋ยวนี้วะ
บอกเลยแม่
ข้างล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกลับพร้อม
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไปกลับเนาะ
ค่ะบัดนี้ตัวรองมันเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ๋อเจ็ดศูนย์
ข้างล่างอย่างเดียวเด่น
ค่ะอ๋ออันนี้ล่าง
ข้างล่างอย่างเดียวอืมนี่ล่าง
ค่ะบนได้บัดนี้
บนนี่ห้าเก้าเก้าห้า
ห้าเก้าเก้าห้า
ห้าศูนย์เป็นตัวรองศูนย์ห้าก็เป็นตัวรอง
หืม
ห้าศูนย์เป็นตัวรองศูนย์ห้าเป็นตัวรอง
อ๋อ
บัดนี้เลขสามตัว
ค่ะ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เท่านั้น
ชุดเอ่อที่เพิ่นให้มานี่คือบ่เปลี่ยนบ่ฮึจั่งใด
บ่บ่เปลี่ยนเพิ่นว่า
เอาแบบนี้เลย
เพิ่นแม่นแม่นเลยเพิ่นว่ากันแล้วกันคักแล้ว
โอ้ ค่ะมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้วลงเลย
อืม
ลงคลิปให้เลยเพิ่นมาเพิ่นโทรหาอันเจ๊ตังเพิ่นบ่รับว่าซั่น
เบ้ยหนูก็บ่ได้เซฟเบอร์เพิ่นไว้หนูก็บ่รู้แหล้วเนาะ
เนาะ บ่อันนั้นหรอก
บ่หนูไปเบิ่งในโทรศัพท์อยู่ว่ามันไผโทรมาคันอันนี้บางบางสายหนูก็ได้รับเมื่อเช้านี้หนูก็ยังคุยกับ เอฟ ซี อยู่
บ่
แต่ว่าคำว่าบ่ได้รับบ่รู้ว่าเพิ่นโทรเบอร์ใดต้อง
แม่น
แม่ไม่พบมึงไงครับ
สอง ลงท้ายสองแปดศูนย์น่ะนะ
จะได้ก็แม่ บน แม่นั่งหันหลัง
ให้เพิ่นเว้าเลยเขียนเอา
ครับ
บนห้าเก้าเก้าห้า
ห้าเก้าเก้าห้า
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อห้าเก้าเก้าห้า
ซ่อนซ่อนซ่อนกระดาษอยู่บ่มันมีในถุงเอามาซ่อนนะมันซึม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
บนบ่ครับเนี่ย
บนค่ะ
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อันนี้เลขสามตัวไปที่นี่
ครับ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
เขียนไปกลับให้เรียบร้อยตัวนี้
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
ค่ะ
สองชุดบ่ครับ
ค่ะสองชุด
อืมเพิ่นก็ให้บ่หลายเนาะครับเนาะ
บ่ห้อยหลายเด้แต่ว่าเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่าจะได้แม่
เพิ่นเพิ่นให้มาหาเก้าเด้แต่ว่าเพิ่นบอกให้กลับเอาแม่ก็เลยบอกกลับเอาตัวมันสิพลาดแม่นบ่
บ่
ครับ ยันเสียเที่ยวเนาะครับเนาะ
ยัน อืมบางหันเห็นบ่เพิ่นว่านี่นั่นสี่สอง
อืม
สี่น้องสี่หนึ่งสี่สอง
ค่ะ ค่ะ
เลขตัวรองพันสิบสี่เห็นบ่มันเอาออกสิบสี่
อืม ตัวรองสิบสี่
อันนี้อันเลขข้างล่างนี่ก็นั่นเด้
จะได้งวดนี้แม่ เลขเพิ่นให้มาแม่มักบ่
มัก
เนาะมักอยู่เนาะ
แม่ข้างล่างอะแม่
ความความฝันแม่เห็นบ่
เดี๋ยวจะฝากคนเขียนเลขแล้วกัน
ข้างล่างนะครับ ล่างบอกผมเนี่ย
ต้อง
โอ้บ่ท่านใดบ่ข้างล่าง
มาเขียนบ่แล้ว
ครับ
ข้างล่างเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดตัวนี้นี่ดีคือเจ็ดศูนย์น่ะ
เจ็ดศูนย์กับศูนย์เจ็ดคือไปแล้วก็กลับสิบ่แม่
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ
มี
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ๋อมีเท่านี้เท่านี้บ่แม่หมดหมอ
ตัวรอง ค่ะ ตัวรอง ตัวรอง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ค่ะ อืม
ตัวรอง
โอ้คอยโชคดีที่เก่าแน่หลวงปู่เนาะครับเนาะ
สาธุสาธุ
จักงวดแล้วแม่ ปู่ให้มาจักงวดแล้วพูดถึง
มันก็ให้งวดเดียวท่านตัวนี้งวดที่สอง
อันงวดที่สองแต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่นถือมาจากงวดแล้วค่ะ
ครับ
มันถือเรื่อยๆว่าสั่นเพิ่นว่านะ
โอ
งวดอันศูนย์ห้ากับศูนย์แปดกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
้ อืม
เพิ่นว่าแต่บาน
แสดงว่าเขาเจ้าได้มาหลายงวดแล้วเนาะ
เมื่อคืนแม่ฝันเห็นช้าง
ฝันอีก
แม่ไม่ได้โชคดีฮะ
ช้างมาหา ช้างมาหาตัวบักย้อยเพิ่นเพิ่นว่าฝันเห็นช้างโชคใหญ่มหาศาล
ค่ะ อืม
บ่แม่นคนเว้าพื้นเด้
อีแม่ฝันเห็นช้างโอ้
จะมีโชคไหมบ่ครับ
ช้างใหญ่
มีโศกก่อนใหญ่ตัวนี้
มีโชคก้อนใหญ่เด้ถ้าแนมเด้อคือ
ต้องติดสินบน
ฮะ
บนอะไรไว้ ต้องไปแก้
<laughs>
ตั้งมาท่วง
ติดสินบนไว้ว่าจัน <laughs>
บุญกับท่านไหมเนาะแม่เนาะ
เอาบุญก็สิไปอันทอดอ้นสิไปปรุงพระหวานผู้ป่อมื้ออื่นเด้ล่ะวันพุธ
อ๋อเขาก็จะไปทำบุญมื้ออื่น
บาบาบางอันหมูออกลูกนั่น
อืมค่ะ
บาย่าแม่ธรณีก็ปรุงแล้วมันพุธก่อน
ค่ะ
มันพุธจังไปปรุงแม่เตรียมค่าได้แล้วซื้อไข่ไปแผงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไปถวายเพิ่น
อืม
ไปผู้ปอแม่
ค่ะ
อืม
ไปที่นี่ก็กล้วยกับไข่เท่านั้นตัวเป็นพระหวาน
ไปกับไผมื้ออื่น
ไปมอไซค์เฮานี่ล่ะ
อืม
ถือว่าได้ทำบุญแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะได้ทำบุญน่ะเด้นี่
ครับนี่ก็โชคแล้วสิมาหาแม่แบบนี้
กะทำ
มีแต่สิโชคเท่านั้นแหล้ว
กะทำน้ำหลวงอันปู่กะทำไปแล้วอันนี้ก็มาทำอีกนี่ถือว่า
ครับ
ทำไปแล้วพันหนึ่งแล้ว
ทำค่ะทำ
เอาอันทางอันบัญชีนางนั่นบ่มีผู้โทรแม่นบ่เงียบกริบแม่นบ่
บ่มี บ่เด้หนูบ่ได้เอาบัญชีหนูลงเด้หนูเอาลงแต่ของแม่หนูบ่ได้เอาลงก็ลงแต่ของแม่น่ะล่ะหนูบ่ได้เอาลงว่าจังว่าหนูบ่เคยเอาลงเด้
มัน ของแม่แหม เออเออโทรโทรแต่ของแม่น่ะเพิ่นพันนั่น
นอกจากว่ามันคนละอย่าง เอาลงของแม่
โทรมาหาแม่ผู้ใดสิโอนเงินมาโทรหาแม่ก็ดีคือกัน
เอาให้แม่น่ะล่ะแม่
อืมเอาให้
บ่อันนั้นดอก
หันเอาเข้าบัญชีนางนางก็บ่เป็นหยังเนาะ
บ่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 ต้องเอามาเข้าบัญชีหนูค่ะเอาเข้าของแม่นั่นล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆนาง
ผู้ใดที่โอนเงินมานะคะที่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะแม่ลี่เนาะผู้ใดโอนเงินมาเนาะ
ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายๆแม่ก็ขอบคุณเพิ่นแล้ว
ก็ได้
ครับ
ก็ได้โอนไปทำบุญกับปู่แล้วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
กะสาธุสาธุสาธุนำกันเด้อผู้ใดโอนมากก็ให้โชคให้มาในรอบนี้ละ
ค่ะ
ขอให้บุญกุศลเนาะครับแม่ที่เพิ่
เนาะค่ะเนาะ
ค่ะสาธุสาธุให้ทำบุญกุศล
นทำบุญมากอะขอให้ย้อนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อ
เข้าค่ะค่ะค่ะ
เอฟซี ผู้ใจดีเนาะครับเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดี
ครับ เอาร่วมทำบุญทำบุญเพื่อหนุนดวง
เอาตัวเลข
แม่ถูกที่บอกครับ ต้องเขียนให้แล้วตำรวจที่เมืองไงครับ
กลับได้พร้อม
ครับ
บ่มีปัญหาถูกแน่นอน อันตัวนี้ก็
ครับ
สามตัวก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ครับ
แต่เพิ่นสิซื้อ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ตัวนี้ตัวรอง
เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อติ
อันผู้อยู่สุโขทัยแหม
บอกเพิ่นว่าจะได
เพิ่นคือซื้อหลายใช่ไหม
เพิ่นซื้อหลายปานใด
อันบางหนึ่งหัน
เพิ่นโชคดีหลายบ่ครับ
จักจักโชคหลายปานใดแต่ว่าเพิ่นมันอุ่นมาให้แม่พันหนึ่งก็
ครับ ครับ
ก็ก็เข้าบัญชีอยู่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาอั่น งวดก่อนนี่ ศูนย์นั่นเก้าสี่แหมเพิ่นซื้อพันห้าคูณพันห้า
อืม
เพิ่นซื้อคักอยู่เดะ
อืม
มันผัดรุดเนาะครับเนาะ
แม่นมันหลุด
เอาแม่โซ่ให้
แม่
เอฟ ซีบ้างนะ
ถือให้แน่เดี๋ยวหนูถ่ายรูปก่อนโอเค ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ค่ะ
ผู้ใดที่ว่าเออเจ๊ตังไปตามเลขให้หน่อยมาตามให้แล้วเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังกับแมลี่แน่นะคะ
ค่ะ
ผู้ใดที่ร่วมทำบุญมากอะให้โชคให้หมานคือเก่า
ให้โชคดีคือเก่าเด้อให้ร่ำให้รวย
ถือว่าได้เฮ็ดบุญนำกันคือเก่าเนาะแม่เนาะ
ให้รวย ให้รวย
ให้รวย
ให้รวย
เพิ่นกะ หลวงปู่เพิ่นก็ใจดีอยู่เนาะ
ใจดีด้วย ต้องการเพิ่นกะ
อืม
ให้โลด ขนาดบ่เห็นหน้ากันจักเทื่อน
ครับ
สะสายบุญอีหลีเนาะเพิ่นก็เนาะ
มีแต่
ถ้ามีโอกาสเนาะแม่เนาะค่อยไป
อืม
โทรศัพท์
กราบไหว้เพิ่นเนาะครับเนาะ
โทรศัพท์ แม่น
ให้ถือเป็นแสนเป็นล้านเพิ่นซะก่อน
ถือเป็นแสนเป็นล้านซะก่อน
พอได้ค่าน้ำมันเนาะครับเนาะ
ค่าน้ำมัน มันสิค่าน้ำมันจักหมื่นเนาะ
<laughs> ครับ
<laughs>
ไปไกลปานนั้น
ค่ะหาเลาะกินเที่ยว
หาก็กินเที่ยวเดียวเทิงค่าอยู่ค่ากิน
ค่ะแม่
ครับ
โสเบิด ค่าน้ำมันเป็นหมื่นละ
ค่ะ ค่ะอืม
ดีแล้ว ดีแล้ว
ครับ
เพิ่นกะ อ่าคุเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ให้ เพิ่นบ่ได้ให้หลายปานนี้เดะแต่ว่าอันนี้ก็บางคนก็สิว่าบ่หลายดอกเพราะว่ามันไปกลับ
มันไปกลับ
อืม
คันแม่สิบอกตัวเดียวนั่นคือห้าเก้า
ค่ะ
อันอันอันข้างล่าง
แต่เพิ่นบอกให้ไปกลับแม่นบ่
เพิ่นบอกให้ไปกลับ
คุเทื่อเพิ่นบอกให้เอาตรงๆเนาะงวดที่แล้วงวดนี้เพิ่นให้ไปกลับ
แม่น กลับตัว
มันก็เหลียวเบิ่งคือหลายแต่ว่าจริงๆมีเลขอยู่บ่กี่คู่ อืมเดี๋ยวแม่ถือให้หนูก็ได้หนูจั่งสิได้
หนึ่งคู่ หนึ่งคู่ สองคู่เท่านี้ล่ะ
อืม
สามกับเลขสามตัวกัน
อืม เดี๋ยวแม่ นี่ละลงให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง ให้เขาเจ้าเบิ่งเอา แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ตามนี่แหล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืม
ตามนี้ละแน่นอนหมดละ
เพิ่นให้มาเมื่อใดแม่ชุดนี้ มามื้อนี้บ่ครับมาใหม่ๆเลยบ่ครับ
มาตอนเที่ยงตอนบ่าย
อ๋อ
แม่โทรหาเจ๊ตัง
ครับ ครับ
โทรหาหนู
บ่รับบ่รับสายแม่
อ๋อหนูก็อ๋อหนูก็ฟ้าวหนูเฮ็ดอันนั้นอยู่หนูก็ฟ้าวว่าสิมาหาแม่นี่ล่ะหนูก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่หนูก็ย่างซ่าหนูก็สิวนมามันย่างยากอะแม่
บ่ ไป ไปฉีดยาบ่หั่น
ไปหาหมออยู่อนามัยแล้วก็ไปหาหมออยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ความดันก็ขึ้นโอ้หลายอย่างว่ะบ่อยากเว้าดอกโรคคือสิหลายอยู่ดอกมันอายุหลายแล้ว
อืม แม่น <laughs>
หมอบอกว่าอายุหลายแล้วตอนที่หนูตกเถียงนั่นหนูหายใจบ่ออก
อืม
มีคนมาสอมันแห้งแน่นตึบแน่นตึบจังซี่มันหายใจบ่ออกผู้สอก็ซอสอ
อืม อืม
มันหายใจบ่ออกหั้นนะ
อืม
หมอก็เลยว่าคันจั่งซี้น่ะมันเกี่ยวกับหลอดเลือดความดันหัวใจมีเบิดนั่นแหมแม่นความเพิ่น
อืม แม่ แม่นเออแม่นความเพิ่นล่ะ
อืม หมอก็เลยว่า
รักษาเอาอีหล่ะ
คันเป็นจั่งซี้ให้คนไปสอนี่แฮ่งเป็นหนักตืมเด้เพิ่นว่า
บ่บ่เป็นตาให้สอบเพิ่น
บ่แม่นมันอันมันมันหล่นลงไปบ่มันต้องหยุดซะก่อนน่ะแม่แมรี่
ค่ะ
หมอว่าก็เว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นว่าเออแม่นความเจ้าเพราะว่าคนอื่นก็เป็นคือข่อยแหม
อืม
เป็นคือหนูเอาบ่หนูนึกว่าหนูเป็นคนเดียวแต่ก่อนหนูบ่เป็นเด้เพิ่งมาเป็นนี่ล่ะ
บ่
มันแน่นนะเอิกหล่นลงไปแล้วคือคนซอกคนข้างนี่แม่ติงบ่ได้เลย
อืม ระวังระวัง มันเส้นเลือด
เออมันติงบ่ได้เลย
เส้นเลือดเด้นี่
บัดนี้สิขยับก็ขยับบ่ได้
บุญธรรมกันระวัง
ครับ
กัน เบิ่งดูแลกัน เพราะว่าเผลอบ่ได้เด้ ของจั่งซี้
จะช็อตเนาะครับเนาะ
มันเป็น อืม
บ่เคยเป็นจักเทื่อได้นี่เทื่อแรก
หามันวูบ
ครับ
หนูหนูเคยเป็นวูบนั่งอยู่ซื่อๆแล้วหนูล้มลงแขวหนูหักเลยแขวหนึ่งน่ะ
เออนั่นล่ะ แม่น หมูเบิด
เอาพี่น้องสรุปในคลิปนี้เนาะแม่สรุปให้ เอฟ ซี ฟังสรุปว่าจังใดก็แม่ตัวเลขนี่คือเอ่อตามนี้เลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ตามนี้เลยนะมันบ่หลายตัวหรอก แต่ว่ามันเป็นตัวกลับ
แม่นไปกับ
อัน อัน ตัวตรงๆมันคือห้าเก้า
ค่ะ
อันหนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
ข้างบนหนึ่งห้าศูนย์
ค่ะ
ข้างล่างก็คือเจ็ดศูนย์อย่างเดียว
ค่ะ
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
อืม
เจ็ดหนึ่งเป็นตัวรองสั่นเพิ่นว่า ตัวรองได้หรอมันออก
แต่ว่ากับโบแน่พี่น้อง ตัวเก่งกับตัวรองแสดงว่าเพิ่นให้พิจารณาไปเบิดได้อนี่นี่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบอกตัวเก่งไปผัดตัวรองผัดออกนี่แล้ว
นั่นแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
ผู้ลางคนโทรมาก็ว่าบ่กลับเดะ
บ่
สี่หนึ่งบ่กลับก็มี
อืมบ่
ซื้อแต่สี่หนึ่งสี่สองจังว่า
เอาบ่
แม่ก็เลยอั่นเพิ่มเติมให้อั่น
ซื้อเลขบ่กลับนี่หนูว่า
เอฟ ซี เด่นเพิ่มให้
บ่แม่นเด้
เอฟซีเด่น
หนูว่าซื้อเลขบ่กลับมันบ่แม่นนักกีฬาเลขเลยเด้
แม่นแม่น
กินส้มตำ
ต้องกลับบ่กลับหน่อยก็
ค่ะ
วิวีพริกขี้หนู
กลับหลายเนาะนาง
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
เป็น
บ่กลับ
บักพริกเท
ไงบ้าง
บ่กลับหน่อยก็กลับหลาย
สไปได้หน่อยบักพริกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ <laughs> อันยังก็แม่
คันบ่กลับหน่อยก็กลับหลาย
อ๋อค่ะ
คือกลับซื้อเลขบ่กลับมันตับแตก
ค่ะ แมน
คนบ่ฉลาดพร้อมคันซื้อบ่กลับ
หนูเห็นหลายคนแล้วซื้อเลขไม่กลับ พอมันไม่กลับปุ๊บมันจะออกตัวที่เราไม่กลับนั่นแหละ
แม่นแม่น
แมนบอแม่ว่า
ตั้งแต่แม่กันยังตัวกลับบ่มักจักเม็ดมักแต่สี่หนึ่งสี่สองซั่นเด้บางหัน
อืม อืม บ่มักเราก็ต้องกลับ
แม่นบ่มักก็กลับจังมากลับไว้ได้ทุนได้ฮ้อนคืน
แมนบอ อืม
ไทยจักหน่อย
อาจะได้ก็ขอบคุณแมรี่หลายๆเด้อพี่น้องที่เพิ่นแบ่งปันนะคะ แล้วก็
ค่ะค่ะ
เอ่อ
แบ่งปันโชคปันดาบใส่ปีใหม่
ขอบคุณปูหวังพร้อม
สามสิบธันวา
ฮะ
สามสิบธันวาธันวามันออก
ค่ะ ค่ะ ได้ก่อนปีใหม่เนาะ
ค่ะได้ก่อนปีใหม่
ได้เงินฉลองเลยงวดนี่
ฉลองเลย <laughs> สาธุสาธุจังว่าว่าท่านนี่หนักอยู่เด้
จัดหนักบ่งวดนี่ บ่แม่สิจัดตัวใดมากที่สุด
ลอตเตอรี่แม่ก็บ่ทันไปซื้อ
บ่มักตัวใดมากที่สุดเนี่ยนี่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์กับห้าเก้า
สามตัวนี่
หนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าเจ็ดศูนย์และหนึ่งห้าศูนย์ตัวที่แม่ลี่มักแม่นบ่คะ
ค่ะค่ะค่ะอัน
อ๋อ
แม่ฝันต่อหางเลขฝันว่าไปสมเด็จ
อืม
ไปสมเด็จอันอันบักหำในกะบักหำซื้อมันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ไม่ไงว่าสั่นซื้อทานน้ำข่อยบ่สั่นว่า
อืม
อันซื้อต้นบักดาขายสอบเท่าไหร่ทาน
อืม
สอบละร้อยหกสิบพะนะ
อื
บัดที่นี่ต่อได้บ่ละร้อยห้าสิบซ่าสั่นเออร้อยห้าสิบก็มาเอาซะไม่ไงพะนะ
ม อันนี้ฟันต่อหางเลข
พันตัวหางเลขมันได้ตรงกันกับของอาจารย์
โอ
ตรง้ กันคักเลย
ค่ะ
กับปูนี่
ร้อยห้าศูนย์
จนบ้าน
หนึ่งห้าศูนย์พี่น้อง
จนบ้านแม่ไปธกสหมู่บ้านไปธุระไปเห็นนั่นเขาเจ้าขายลอตเตอรี่
ว่า ค่ะ
หนึ่งหาศูนย์มามีเลยจักไปใส่
อ้าว
ได้หาหาศูนย์สองใบ
แม่ก็เลยได้หาหาศูนย์
สองใบค่ะ
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้กับอันหนึ่งหกศูนย์สองใบเท่านั้น
หนึ่งห้า ค่ะ
นอกจากนั้นกับว่าท่านหูจักซุ่มนี่เนาะ
อืม ค่ะ
ว่าสิซื้ออันเจ็ดศูนย์ไม่ได้หลายอยู่
อืม ค่ะแม่ว่าสิซื้อเจ็ดศูนย์ไว้หลายๆบ่แม่
ค่ะ
เอาพี่น้อง
อย่างนั้นก็สี่ห้าใบเนาะ
เป็นแนวทางก็เป็นความฝันของคุณแม่ คุณแม่แสดงว่าฝันสองรอบเลยนี่ แม่นบ่นี่
พันสองรอบตัว
ก็ฝันสองรอบต่อหางเลขรอบหนึ่งก็ฝันเห็นช้างนี่
พันเห็นช้างเมื่อคืนนี่เด้
ฝันเห็นช้างนี่ล่าสุดเนาะ
ล่าสุดเลย โศกเลย
อืม ได้โชคเนาะ
เห็นบ่งวดก่อนแม่ฝันว่าเขาเอาสร้อยทองคำมาคล้องให้เส้นบักใหญ่
อืม
จังว่าแม่แม่ก็เลยว่าสิถือเลขสี่สองสี่หนึ่งบ่ตัวละพัน <laughs> มันยังไปซื้อลอตเตอรี่ถืออยู่
ค่ะ อืม อันที่ อันที่ว่าอันฝันเห็นช้างเนี่ยบางคนก็ตีเป็นเลขเก้าได้แม่
นั่นน่ะ
แม่นบ่ก็สิบ่เก้าหาอีแม่นี่บ่
ก็นั่นเดียวเก้ามันมีอยู่แล้วฝันเห็นว่าท่านนี่เสียงของเพิ่นเด้
<laughs> ห้าเก้าเก้าห้า บ่
มื้อแลงจังสิเสียงของเพิ่น
อ๋อสิเอาเลขชุดนี้ไปเสี่ยงซะก่อน
ค่ะ
นะคะ
มันสิฝันมาจังใด
อืม
ปู่เพิ่นก็ว่าคันคันฝันดีโทรมาบอกในเด้อว่าจั่งซี้แหม้
โอ เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าเพิ่นเว้าคือกันสนิทกันบักคักเลยนางเพิ่นก็แสดงว่าเพิ่นฮักแม่อยู่
จ้าแม่
เพิ่นฮักแม่อยู่
แมลี่แมลี่แมลี่เพิ่นเป็นคนเสแสร้งบ่เป็นเด้อพี่น้องแมลี่เพิ่นเป็นคนจริงใจนะคะ คิดจะใดกับเว้าจังซั่นเนาะแม่เนาะ
แม่คิดจังไดก็บอกจั่งซั้นเอาไปเลย
นะคะ เอาพี่น้องจังใดก็ฝากไว้นะคะ
โชคดีโชคดีครับ
เป็นกำลังใจให้คุณแม่ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภกะให้คิดฮอดคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่เด้อนี่เด้อ
สำหรับคลิปนี้สุขๆหวานๆสุขุ
เด่นตัวนี้แม่นบ่
ค่ะค่ะ
สุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า